อ้าวสวัสดี
อีก 10 วิอัลฟ่าจะมา 9 8 7 6 5 4 3 2 1 แช่แดง
แม่จะถ่ายทำเพื่อ
วันนี้อัลฟ่าจะมารีวิวกิน
แม่จะแชร์ไปให้ใครเนี่ย
ปอประที
โอ้ย โอ้ย
อัลฟ่าไม่ได้กินนานแล้ว วันนี้ไปที่ร้านร้านบอกว่า เออเพิ่งพูดถึงอัลฟ่าอยู่เมื่อวานนี้เอง ว่าทำไมเด็กคนนี้ไม่มากินเลยนะ
ก็มาจ่ายตังค์ตรงนี้นะ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
จะขายดีไหมนะมา
วันนั้นน้ำซุปไม่เหมือนปอประทีป
หรอแล้ววันนี้เหมือนไหม
เหมือน
เหมือน
น้ำซุปคราวนี้ไม่เหมือนอีกแล้ว
เหมือนสิก็ของปอประทีปอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
มันไม่ใช่เป็นโซ มันไม่ใช่เป็นไอ้นี่
อันนี้ของปอประทีปจริงๆนะ ไม่ได้โกหก มีคลิปวิดีโอที่พาพี่ฟิวไปกินด้วยนะ
ซื้อวันนี้
พี่ฟิวกินไปตั้งสามชามเนี่ย
ถ้าเกิดซื้อเยอะก็สองถุง
พี่ฟิวบอกโอ้โห ไม่น่าล่ะทำไมอัลฟาถึงชอบ เพราะมันอร่อยแบบนี้นี่เอง
ครับแถมถุงแถมกล่องครับผม
พี่ฟิวว่าอย่างนั้นอะ ว่ามันอร่อยแบบนี้นี่เอง
โปรโมชั่นให้ด้วย
แล้วพี่ฟิวกินเหมือนอัลฟาเลยนะ เส้นบะหมี่อ่ะ
โอ้ดีจังเลย อย่างนี้ก็ต้องจัดชุดใหญ่แล้ว
อันนี้ไก่ KFC พี่ฟิวแบ่งมาให้อัลฟาชิ้นหนึ่ง
ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ไก่ KFC พี่ฟิวไปกิน พี่ฟิวแบ่งมาให้อัลฟาชิ้นหนึ่ง ขอบคุณพี่ฟิวยัง
ว่าแต่จะสั่ง
ขอบคุณครับก่อนเร็ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ